สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับบีโมจิจากช่อง Lollipop Crochet นะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะก็จะเป็น สิบ ขั้นตอนในการคำนวณจำนวนไหมที่ใช้ในการถักโครเชต์นะคะ เคยเป็นไหมคะที่ว่าเราได้แพทเทิร์นสวยๆมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็อยากจะลงมือถักตามเนาะ แล้วทีนี้ไหมที่เราใช้อ่ะมันไม่ตรงกับตัวของแพทเทิร์น เราอยากจะใช้ไหมรุ่นนี้ที่เรามีอยู่หรือว่าเอ่อที่จะหาได้นะคะ แล้วก็จะติดปัญหาว่าเราจะใช้จำนวนไหมกี่ม้วนนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเราจะคำนวณยังไงนะคะ เพื่อที่จะได้จำนวนไหมที่มันพอดีหรือว่าใกล้เคียงมากที่สุด เราจะได้ไม่ต้องซื้อไหมน้อยเกินไปหรือว่ามากเกินไปแล้วก็มากองเหลืออยู่ที่บ้านไม่รู้จะทำอะไรต่อนะคะ ก็ขั้นตอนก็จะมีอยู่ สิบ ขั้นตอนนะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือจะเตรียมก่อนนะคะว่าจะใช้อะไรบ้างเนาะ เราจะต้องมีไหมตัวที่เราจะใช้ก่อนหนึ่งม้วนนะคะ แล้วก็จะมีตัวของตาชั่งนะคะ เพื่อที่จะมาใช้คำนวณนะคะ ว่ามันใช้ไหมอยู่กี่กรัมเนาะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของเครื่องคิดเลขนะคะ ตัวช่วยในการคำนวณเนาะ เราคงจะมานั่งคูณก็ใช้เวลานานเนาะ ใช้เครื่องคิดเลขดีกว่านะคะ อีกอันก็จะเป็นตัวของชิ้นงานตัวอย่างนะคะ ที่เราจะถักขึ้นมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ โดยที่จะใช้ลายถักนะคะ เหมือนหรือว่าลายถักเดียวกับตัวของแพทเทิร์นเลยนะคะ ขนาดของชิ้นงานตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นขนาดเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าไม่ควรเล็กเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้ามันเล็กเกินไปใช่ไหมเวลาเราเอามาคำนวณมันก็จะมีความผิดพลาดเยอะนะคะ ก็แนะนำว่าเป็นขนาด สิบคูณสิบ เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ อย่างตัวนี้ที่บีใช้นะคะ ที่บีถักขึ้นมาจะอยู่ที่ สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ ก็เสร็จขั้นตอนที่หนึ่งแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่สองนะคะ ขั้นตอนที่สองก็คือเราจะชั่งน้ำหนักชิ้นงานตัวอย่างนะคะ ว่ามันหนักกี่กรัม เพื่อที่จะดูว่าเราใช้ไหมไปกี่กรัมนั่นเองนะคะตัวนี้บีชั่งแล้วนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ สิบเจ็ด กรัมเนาะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ก็จะมาดูความยาวต่อม้วนของไหมที่ใช้นะคะ ก็คือรุ่นนี้บีใช้เป็นวีนัสวินนิดนะคะ ตัวของฉลากไม่ได้ระบุไว้นะคะ ว่ายาวกี่เมตร แต่ว่าที่ร้านนะคะ วัดไว้ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสาม เมตรนะคะ หนึ่งม้วนจะยาวประมาณนี้นะ อ่ะ ขั้นตอนที่สามก็เสร็จไปแล้ว ต่อไปขั้นตอนที่สี่นะคะ อันนี้จะแบบวิชาคณิตศาสตร์เลย ก็คือจะใช้การเทียมบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ก็คือตรงนี้จำกันได้ไหมที่เราเคยเรียนตอนประถมอ่ะ น่าจะสักปห้าไหมคะ ก็ นะ มันก็จะใช้ประมาณนี้นะ ใครจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมีสูตรให้ด้วยเนาะ วิธีก็คือเราจะเทียบนะคะ จากว่าไหมพรมหนึ่งม้วนมันหนักอยู่กี่กรัมนะ แล้วก็มันได้ความยาวกี่เมตรใช่ไหมคะ อย่างตัวนี้บีก็จะใส่ลงไปนะคะ ก็คือไหมวีนัสวินิตหนึ่งม้วนเนาะ มันจะหนักอยู่ที่ สี่สิบ กรัมนะ ก็เพื่อนๆก็ใส่ตกลงไปนะคะ เป็นตัวเลขน้ำหนักหนึ่งม้วน แล้วจากนั้นก็ต่อด้วยว่าไหมม้วนเนี้ยมันยาวกี่เมตร ตัวของวีนัสวินิตก็จะยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยสามเมตรนะคะ แล้วก็จะเทียบลงมาก็คือไหมชิ้นตัวอย่างเนาะที่เราชั่งมาเมื่อกี้ค่ะว่ามันอ่ามันหนักกี่กรัมของบีก็ได้อยู่สิบเจ็ดกรัมนะคะก็คือตรงนี้แล้วก็จะมาคำนวณว่าจะได้ความยาวกี่เมตรอันนี้ก็จะเป็นโจทย์คณิตศาสตร์เลยนะคะนี่คุณครูให้การบ้านไปคิดมานะทุกคนคิดได้ไหม ก็ถ้าไม่ได้นะคะก็ใช้สูตรนี้เลยก็คือความยาวไหมพรมที่ใช้ชิ้นตัวอย่างนะคะก็จะคิดด้วยการเอาน้ำหนักของชิ้นงานตัวอย่างมาคูณนะคะความยาวของไหมพรมหนึ่งม้วนพอได้ตัวเลขออกมาแล้วก็จะเอาไปหารนะคะกับน้ำหนักไหมพรมหนึ่งม้วนนะคะก็คืออ่ะตรงนี้ บีจะเขียนอีกทีแล้วกันนะคะก็จะเริ่มที่น้ำหนักของชิ้นตัวอย่างนะคะเดี๋ยวบีใส่วงเล็บไว้ก่อนนะ น้ำหนักของชิ้นตัวอย่างของเราก็คือสิบเจ็ดกรัมใช่ไหมคะแล้วจากนั้นก็จะมาคูณนะคะด้วยความยาวของไหมพรมหนึ่งม้วนก็คือไหมวินัสวินิตยาวอยู่หนึ่งร้อยสามกรัมนะคะแล้วจากนั้นก็จะหานะคะด้วยน้ำหนักไหมพรมหนึ่งม้วนก็คือหนึ่งม้วนหนักสี่สิบกรัมเราก็มาลองคำนวณนะคะตรงนี้ไปช้าๆเนาะ เปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมาก่อนนะคะก็จะเอาตัวของน้ำหนักชิ้นงานตัวอย่างสิบเจ็ดนะคะแล้วก็คูณด้วยกับความยาวของไหมพรมหนึ่งม้วนก็คือหนึ่งร้อยสาม เท่ากับนะคะแล้วก็หารด้วย น้ำหนักนะของไหมของไหมพรมหนึ่งม้วนก็คือสี่สิบกรัมนะคะก็จะได้อยู่ที่ สี่สิบสามจุดเจ็ดเจ็ดห้า เมตรก็บีก็จะปัดไปเลยนะคะก็จะได้เป็นสี่สิบสี่ก็คือจะตรงกับตรงนี้นะคะ อ่ะเราก็จะได้ความยาว จำนวนเมตรนะคะของไหมที่เราใช้ในการถักชิ้นตัวอย่างแล้วก็คือตรงนี้สี่สิบสี่เมตรนะคะ ก็เสร็จขั้นตอนที่สี่แล้วเนาะขั้นตอนนี้ปวดหัวนิดๆ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะค่อยๆตามเอาใส่สูตรนี้แล้วก็คำนวณมานะคะขั้นตอนที่ห้านะคะจะดูจำนวนแถวแล้วก็จำนวนหลักของแต่ละแถวของแพทเทิร์นนะคะก็คือแพทเทิร์นที่บีใช้ก็จะเป็นตัวนี้ เราก็จะนับว่าหนึ่งแถวนะคะอยู่มีอยู่กี่หลักแล้วก็ จำนวนทั้งหมดนะคะถักอยู่กี่แถวตรงนี้เขาบอกว่าหนึ่งร้อยแถวนะคะตรงนี้ เนาะเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น ว่าหนึ่งแถวจะใช้อยู่ยี่สิบเจ็ดหลักนะคะแล้วก็ทั้งหมดหนึ่งร้อยแถว ก็เสร็จขั้นตอนที่ห้านะคะขั้นตอนที่หกเราก็จะมาคำนวณจำนวนหลักรวมทั้งหมดของตัวแพทเทิร์นนะคะก็คือเราจะเอาจำนวนหลักนะคะมาคูณกับจำนวนแถวมันก็จะได้จำนวนหลักรวมนะคะทั้งหมดว่าอันนี้มันเป็นผ้าพันคอนะคะที่บีอยากจะคำนวณก็คือมันจะได้อยู่ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย หลักเลยนะคะก็คือพอเราถักเสร็จแล้ว เราถักกันเยอะเลยนะคะเนี่ย สองพันเจ็ดร้อย หลัก เนาะ แล้วก็ต่อไปก็มาที่ข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ดก็จะมาที่ตัวของชิ้นตัวอย่างบ้างนะคะ เราจะดูว่าจำนวนหลักนะคะ แล้วก็จำนวนแถวของชิ้นตัวอย่างนะคะ เป็นเท่าไหร่เนาะ ชิ้นตัวอย่างชิ้นนี้นะคะ บีก็ถักขึ้นมาจำนวนหลักได้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็คือเท่ากับตัวของแพทเทิร์นเลย ส่วนจำนวนแถวนะคะ อยู่ที่ สิบสอง แถวค่ะพอได้มาแล้วเราก็จะไปคำนวณจำนวนหลักรวมของชิ้นตัวอย่างว่าได้ทั้งหมดกี่หลักนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่แปดแล้วค่ะ ก็คำนวณเหมือนกับตัวของ เอ่อ ขั้นตอนที่หกเลยนะคะ ก็คือจะเอาจำนวนหลักมาคูณกับจำนวนแถวเนาะ จากที่บอกไปเมื่อกี้ว่าจำนวนหลักคือ ยี่สิบเจ็ด หลัก จำนวนแถวคือ สิบสอง ก็เอามาคูณกันนะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด คูณ สิบสอง ได้อยู่ สามร้อยยี่สิบสี่ หลักนะคะ ก็ใกล้แล้วค่ะ เหลืออีกสองขั้นตอนเองนะ ขั้นตอนที่เก้าก็จะมาคำนวณ ความยาวของไหมพรมที่ใช้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เราจะใช้การเทียบบัญญัติยาง ก็คือ เราจะดูว่าชิ้นตัวอย่างนะคะ มันมีจำนวนหลักรวมอยู่กี่หลักนะ เราก็ใส่เข้าไปเลย เมื่อกี้บอกว่าชิ้นตัวอย่างที่เราคำนวณมามันได้อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสี่ หลักนะคะ แล้วมันใช้ไหมยาวกี่เมตร ก็เลื่อนไปดูด้านบนที่เราคำนวณมาตรงนี้ สี่สิบสี่ เมตรนะคะ ก็ใส่ลงไปเนาะแล้วก็มาเทียบนะคะว่าแล้วจำนวนหลักรวมของแพทเทิร์นทั้งหมดล่ะ สองพันเจ็ดร้อย หลักนะคะ จะใช้ความยาวกี่เมตรเนาะ อันนี้ก็ ไปเทียบบัญญัติยางได้เลยเนาะ อ่ะ ถ้าไม่เทียบก็ข้ามมาที่สูตรนี้เลยนะคะ ก็คือสูตรหาความยาวไหมพรมทั้งหมดที่ใช้ พูดไปพูดมาเหมือนรู้สึกกลายเป็นครูสอนคณิตศาสตร์หรือเปล่าคะเนี่ย ถ้าใครนะคะคิดว่าเออเรียนจบแล้วอะทิ้งคณิตเราไม่ต้องมายุ่งแล้ว แล้วก็มาถักโครเชต์เนี่ยจะคิดผิดนะคะ จริงๆยังต้องได้ใช้เนาะดูสิ มาเทียบเป็นสูตรอะไรเยอะแยะเนาะ เออ หนีไม่พ้นจริงๆนะคะ มาดูความยาวของไหมพรมที่ใช้นะคะ ก็จะใช้สูตรนี้ก็คือความยาวของไหมพรมที่ใช้ในชิ้นตัวอย่างนะคะ แล้วก็มาคูณจำนวนหลักรวมของแพทเทิร์น พอได้ตัวเลขออกมาเราก็จะเอาไปหารนะคะ กับจำนวนของชิ้นตัว เอ่อ จำนวนหลักรวมของชิ้นตัวอย่างนะคะ อ่ะ ตรงนี้บีคิดไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ว่ามันได้ มันคือยังไงเนาะเรา ก็น้องหมาบ้านฝั่งตรงข้ามนะคะ มีจำนวนเยอะมาก <laughs> จนร้องร้องงง เดี๋ยวหยุดก่อนละกันนะคะ มา มาต่อกัน น้องหมาก็โดนดุไปแล้วนะคะ แอบได้ยินเสียงด้วยว่า เออ เขาดุให้น้องหมาหยุดร้อง มันก็หยุดร้อง เราลองมาต่อกันนะคะ ก็คือจะใช้ความยาวของไหมที่ใช้นะคะ ก็คือชิ้นตัวอย่างใช้ไหมเท่าไหร่เนาะ ก็จะเป็น สี่สิบสี่ นะคะ สี่สิบสี่ เมตรเนาะ แล้วก็คูณด้วยจำนวนหลักรวมของแพทเทิร์น ก็คือจำนวนหลักรวมตรงนี้นะคะ สองพันเจ็ดร้อย ได้ตัวเลขออกมาแล้วก็เอามาหารนะคะกับความยาว เอ่อ แล้วก็เอามาหารกับจำนวนหลักรวมของชิ้นตัวอย่างนะคะ ก็คือ สามร้อยยี่สิบสี่ นะคะ มาลองคำนวณนะคะ ให้ตั้งคูณตั้งหารตามกระดาษบีก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะคะ ขอเครื่องคิดเลขนะ เครื่องคิดเลขก็ สี่สิบสี่ นะคะ คูณ สองพันเจ็ดร้อย แล้วก็ได้เท่าไหร่หารนะคะ สามร้อยยี่สิบสี่ ปุ๊บ ก็จะได้ออกมา สามพัน เอ้ย สามร้อยหกสิบหก อันนี้บีพิมพ์ผิดนะ ก็มันมีจุดด้วยก็จะปัดขึ้นนะคะ ก็ต้องเป็น สามหกเจ็ด นะคะ สามร้อยหกสิบเจ็ด เมตร เราก็ได้มา เก้า ขั้นตอนแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะมาคำนวณจำนวนไหมพรมที่ใช้แล้วนะคะ วิธีก็คือเราจะเอาความยาวไหมพรมที่ต้องใช้ทั้งหมดนะคะ มาหารกับความยาวของไหมพรมต่อหนึ่งม้วนนะคะ ก็คือเมื่อกี้เราคำนวณออกมาว่าเราใช้เราต้องการใช้ไหมยาวอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นี่บีพิมพ์ผิด แล้วก็มาหารด้วยความยาวของไหมพรมหนึ่งม้วนเนาะ ก็คือวีนัสวีนิตหนึ่งม้วนยาวหนึ่งร้อยสามนะคะ ก็หารด้วยหนึ่งร้อยสาม มาลองคำนวณ ก็จะเป็น สามร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หาร หนึ่งร้อยสาม นะคะ ก็จะได้อยู่ที่ สามจุดห้าหก เนาะ บีก็จะปัดเป็นสี่ม้วนเลย เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบของโจทย์นี้แล้วนะคะ ก็คือ ผ้าพันคอผืนนี้นะคะ ที่บีจะถักจะใช้ไหมวีนัสวินิตอยู่ที่ประมาณสี่ม้วนนะคะ เย้ ก็หวังว่านะคะว่าวิธีคำนวณในวันนี้นะคะ จะช่วยให้เพื่อนๆหาจำนวนไหมพรมนะคะ ที่ใช้ในการถักได้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องซื้อไหมขาดไหมเกินกันอีกต่อไปนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะ แล้วก็ปุ่มกระดิ่งด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆมา มันจะได้มีแจ้งเตือนเนาะ เราจะได้ไม่พลาดคลิปกันนะคะ ก็วันนี้บีขอตัวลาไปก่อนนะคะ โครเช่ต์ใครๆก็ทำได้นะคะ ติดตามกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ